มีคนถามแอดมินมาบ่อยๆนะครับว่าการเลี้ยงเม่นแคระหนึ่งตัวเนี่ยในบ้านของเขาเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้แอดจะพามาดูกันนะครับกับบ้านตัวอย่างอันนี้นะครับอันนี้คือบ้านของเม่นแคระที่ชื่อว่ามะเหนียมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยตัวคอกนะครับที่แอดใช้อยู่เนี้ยจะเป็นคอกพลาสติกแบบ DIY นะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับอย่างที่ 2 ก็คือวัสดุปูรองพื้นนะครับอย่างที่แอดใช้อยู่เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นแผ่นรองฉี่สุนัขแบบใช้แล้วทิ้งนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยแอดจะปูด้วยผ้ารองฉี่สุนัขแบบซักได้นะครับ ถัดมาที่สำคัญนะครับก็คืออาหารนะครับอันนี้จะเป็นอาหารสำหรับเม่นแคระโดยเฉพาะนะครับเราจะไม่แนะนำให้เขากินอาหารแมวอาหารหมานะครับต่อมาเลยก็คือถ้วยอาหารนะครับแนะนำว่าให้เป็นถ้วยทรงแบนๆนะครับถัดมาอันนี้เป็นที่กินน้ำแบบที่แอดใช้นะครับคนอื่นจะใช้เป็นแบบหลอดดูดน้ำก็ได้นะครับอันต่อมานะครับแนะนำให้มีบ้านแอบนะครับเป็นบ้านที่น้องเม่นเนี่ยสามารถเข้าไปหลบเข้าไปนอนได้นะครับแล้วก็ในบ้านแอบเนี่ยก็ควรจะมีผ้าห่มผืนเล็ก ๆ แบบนี้ให้เขาด้วยนะครับอ๋อแอดลืมพูดไปตรงนี้นะครับแอดปูด้วยแผ่นรองกันมดนะครับอันนี้จะทำให้มดไม่ขึ้นที่ให้อาหารน้องนะครับอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำว่าใครเลี้ยงเม่นแคระควรจะมีก็คือล้อวิ่งนะครับเพราะว่าเม่นแคระชอบวิ่งมากก็ควรจะมีล้อวิ่งให้เขานะครับแล้วก็ใต้ล้อวิ่งอันนี้หาเป็นถาดมารองนะครับเวลาน้องเขาวิ่งเนี่ยหรือฉี่หรืออึเนี่ยจะได้ตกลงไปที่ถาดรองนะครับส่วนใครจะหาอุปกรณ์มาตกแต่งเพิ่มก็ได้ตามสบายนะครับ